สวัสดีครับ บทที่ ห้า นี้นะฮะเป็นขั้นตอนวิธีแบบ Dynamic programming นะฮะก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถหาคำตอบที่ดีที่สุดได้นะครับเพราะฉะนั้นในหัวข้อนี้นะครับจะมีเรื่องย่อยๆ อยู่ด้วยกัน สี่ เรื่องนะฮะนะเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกไปเรื่องละ หนึ่ง คลิปนะครับ คราวนี้ลองดูเทคนิคของ Dynamic programming นะครับ เทคนิคนี้นะครับเราจะลองยกตัวอย่างปัญหาขึ้นมานะฮะสมมติว่าปัญหาเนี่ยมีโครงสร้างเป็นเมทริกซ์นะฮะเราจะใช้หาค่าคำตอบที่ดีที่สุด นะฮะสมมุติว่า เป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะฮะ หรือเป็นการเชื่อมโยงระหว่าง node ต่างๆนะครับอันนี้คือ node หนึ่ง node สอง node สาม node สี่นะฮะ node หนึ่ง เชื่อมต่อไปยัง node สองนะฮะ <coughs> มีค่าน้ำหนักของเส้นเชื่อมเป็นสอง ซึ่งค่าน้ำหนักนี้อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายหรือระยะทางอะไรก็ได้นะฮะ node หนึ่งไป node สามนะครับมีค่าน้ำหนักเป็นห้า นะฮะถ้าเกิดว่าเรานำมาเขียนเป็นเมทริกซ์ได้แบบนี้ครับ ถ้า node หนึ่งไป node หนึ่งนะตัวมันเองเนี่ยเป็นศูนย์นะฮะเพราะนั้นเนี่ยถ้าเขียนว่าเมทริกซ์นะครับในแนวเฉียงจะเป็นศูนย์ทั้งหมดนะฮะ node หนึ่งไป node สองนะฮะก็สองหน่วย node หนึ่งไป node สามก็ห้าหน่วย นะฮะ node หนึ่งไป node สี่ สามหน่วยเขียนแบบนี้นะครับ node สองไป node หนึ่ง สองหน่วย นะฮะ node สองไป node สอง ศูนย์หน่วยฮะ node สองไป node สาม สองหน่วย node สองไป node สี่นะครับไปตรงๆไม่ได้ก็เป็น infinity นะฮะนี่คือลักษณะของการเขียนเมทริกซ์นะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย ในการหาค่าคำตอบในการเดินทางไปยัง node ต่างๆนะครับนะฮะค่าที่ดีที่สุดนะฮะเราสามารถเขียนในรูปแบบของ recursive ได้นะฮะเราเขียนแบบนี้ครับ dk ij หมายความว่าจะเดินทางจาก node i ไป node j แล้วก็ผ่าน k คำว่าผ่าน k หมายความว่าอย่างนี้ครับ สมมุติว่า node หนึ่งจะไป node สามนะฮะไปตรงๆก็ได้ครับ ถ้าไปตรงๆเนี่ย มีน้ำหนักห้าหน่วย แต่ถ้า node หนึ่งไป node สามผ่าน node สองนะฮะหรือว่า k นี่เป็นสองนะฮะ node หนึ่งไป node สามผ่าน node สองเนี่ยก็ใช้ระยะทางทั้งหมดนะฮะสี่หน่วยนะ มีค่าน้ำหนักสี่หน่วย เพราะนั้น node หนึ่งไป node สามผ่าน node สอง จะเป็นคำตอบที่ดีกว่า node หนึ่งไป node สามโดยตรง เพราะฉะนั้นเนี่ย ในการเขียน recursive นะฮะจะเป็นแบบนี้ครับ จาก node หนึ่ง จาก node i ไป node j ผ่าน node k นะจะหาค่าคำตอบที่ดีที่สุดค่าน้อยครับของ node i ไป node j ผ่าน node k นะครับของวิธีการเดิมนะครับกับวิธีการใหม่ นะฮะดูนะฮะวิธีการเดิมนะฮะ node i ไป node j นะครับกับ node i ไป node j ถ้าเป็นแบบนี้ครับผ่าน k นะจะดูว่าวิธีการไหนครับให้คำตอบที่ดีที่สุด นะฮะนี่คือเส้นทางเดิมนะฮะกับเส้นทางใหม่นะฮะ เส้นทางเดิมกับเส้นทางใหม่เนี่ยเส้นทางไหนดีที่สุดนะครับ ก็เอาคำตอบนั้นมานะครับ แล้วเราก็คำนวณนะครับ เปลี่ยนไปใหม่ครับ พอได้แบบนี้แล้วนะฮะอาจจะลองบอกว่าถ้าเกิดว่า โหนด i ผ่านโหนด j ผ่านโหนด k นะครับ โหนด k อาจเป็นโหนดอื่นๆก็ได้ ก็เริ่ม k ใหม่ครับ เป็น หนึ่ง สอง สาม นะฮะ เดี๋ยวเราดูตัวอย่างนะฮะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะหาคำตอบที่ดีที่สุดนำผลลัพธ์นี้แทนเขียนโปรแกรมแบบ <coughs> recursive วนไปจนได้คำตอบที่ดีที่สุดนะครับ ดูตัวอย่างนะครับนะการหาเส้นเชื่อมที่ดีที่สุดนะฮะ สมมุติว่าเรามีกราฟ G กราฟ G นะครับเป็นการเชื่อมต่อระหว่าง V กับ E นะครับ คือโหนด V นะครับ แล้วมีเส้นเชื่อม E มีทั้งหมด n โหนดนะครับ <coughs> เขียนเมทริกซ์ออกมา สมมติว่ากราฟเป็นแบบนี้นะครับ เขียนเมทริกซ์ออกมาได้รูปนี้ครับนะถ้า i เป็น หนึ่ง ได้อะไรครับ i เป็น หนึ่ง ได้นี้ครับ หนึ่ง ไป หนึ่ง ได้ ศูนย์ หนึ่ง ไป สอง สอง หน่วย หนึ่ง ไป สาม ห้า หน่วย หนึ่ง ไป สี่ สาม หน่วยนะฮะ คราวนี้ <coughs> i เป็น สอง สอง ไป หนึ่ง สอง หน่วย สอง ไป สอง ศูนย์ หน่วยนะฮะ สอง ไป สาม สอง หน่วย สอง ไป สี่ ไปไม่ได้ infinity นะครับ i เป็น สาม นะฮะ สาม ไป หนึ่ง <coughs> ห้า หน่วย สาม ไป สอง สอง หน่วย สาม ไป สาม ศูนย์ หน่วย สาม ไป สี่ สิบ หน่วยนะฮะ i เป็น สี่ สี่ ไป หนึ่ง สาม หน่วยครับ สี่ ไป สอง ไปตรงๆไม่ได้ infinity นะฮะ ใส่ infinity ไว้ถ้าไปตรงๆไม่ได้นะฮะ สี่ ไป สาม ก็ สิบ หน่วย สี่ ไป สี่ ก็ ศูนย์ หน่วยนะนี่ก็คือว่า <coughs> เราจะได้เมทริกซ์ออกมาเป็นแบบนี้ละนะครับ จากนั้นครับ เราจะพิจารณานะฮะว่าในการเขียนลงไปนะฮะถ้ามันไปไม่ได้เป็น infinity หน่วย นี่คือลักษณะของการเขียนไปในเมทริกซ์นะครับ คราวนี้พิจารณาต่อไปครับนะฮะเป็นแบบนี้นะฮะบอกว่าถ้าเกิดว่าเมทริกซ์เราเป็นแบบนี้ ลองพิจารณาเส้นทางใหม่ครับ จาก i ไป j i ไป j ตรงๆ กับ i ไป j ผ่านโหนดต่างๆครับ จะเป็นยังไงนะฮะเพราะฉะนั้นตัวอย่างเช่นว่า k เป็น หนึ่ง ถ้า k เป็น หนึ่ง หมายความว่า จากโหนด i ไปโหนด j ผ่านโหนด k ที่เป็น หนึ่ง ดูระหว่างค่าเก่ากับค่าใหม่ครับ ที่ผ่าน k เป็น หนึ่ง คำตอบไหนดีเอาตัวนั้นมานะแล้วเราก็จะคำนวณทุกๆเส้นทางที่ผ่าน k โดย k อาจจะเป็นโหนดอื่นๆก็ได้นะครับ หาค่าคำตอบมาเขียนเป็นความสัมพันธ์ได้แบบนี้นะฮะโอเคครับ <coughs> จากโหนด i ไปโหนด j ไปตรงๆ กับโหนด i ไปโหนด j ผ่านโหนด k นะฮะอันไหนเป็นคำตอบที่ดีกว่าเลือกอันนั้นครับนะเลือก minimum เลือกค่านั้นนะครับลองดูตัวอย่างนะครับ สมมติว่า <coughs> เมทริกซ์เราเป็นแบบนี้ครับ ถ้า i เป็น หนึ่ง เป็นแบบนี้นะครับ i เป็น สอง ลองดูนะฮะ <coughs> อันนี้เราให้ k เป็นหนึ่งหมายความว่าผ่าน node k ที่เป็นหนึ่ง นะครับ <coughs> ถ้า i เป็นสองจาก node สองไป node หนึ่งดูนี่นะฮะ node สองไป node หนึ่ง สองหน่วย นะฮะ node สองไป node อะไรครับ node สองไป node สาม นะฮะ node สองไป node สอง ศูนย์หน่วย node สองไป node สาม สองหน่วย node สองไป node สี่ ศูนย์หน่วยนะแต่ถ้าเกิดว่า node สองไป node หนึ่งนะครับสองหน่วยครับ node สองไป node หนึ่งผ่าน node หนึ่งคือสองหน่วย node สองไป node สามครับ อ่า node สองไป node สอง ศูนย์หน่วยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่า node สองไป node สอง ศูนย์หน่วยนะฮะ นะฮะแล้วก็ node สองนะครับไป node สาม นะฮะสองหน่วยแต่ถ้า node สองไป node สามผ่านหนึ่งครับ node สองไป node สามผ่านหนึ่ง node สองไป node สามผ่านหนึ่ง นะฮะก็เจ็ดหน่วยเห็นไหมฮะ node สองไป node หนึ่ง สองหน่วยนะหนึ่งไปสาม ห้าหน่วยก็เป็นเจ็ดหน่วยครับคือค่านี้ นะฮะ node สองไป node สองผ่านหนึ่งดูนะฮะ node สองนะตอนแรก node สองไป node สองคือศูนย์ แต่ถ้า node สองไป node สอง node สองไป node สองผ่านหนึ่งไปตรงนี้สองหน่วยกับตรงนี้สองหน่วยค่านี้ก็เป็นสี่ นะฮะ node สองไป node สามผ่านหนึ่ง node สองไป node สามไปตรงๆสองหน่วยครับ ตรงนี้นะฮะ ถ้า node สองไป node สามผ่านหนึ่ง เจ็ดหน่วย node สองไป node สี่ไปตรงๆไม่ได้ครับ infinity นะฮะแต่ถ้าเกิดว่า node สองไป node สี่ผ่านหนึ่งครับไปตรงนี้สองหน่วยไปตรงนี้อีกสามหน่วยรวมกันเป็นห้าหน่วย เพราะฉะนั้นอันนี้นะครับเราเขียนเส้นทางใหม่ไว้ตรงนี้ พอเขียนเส้นทางใหม่ไว้ตรงนี้นะครับเอาตรงนี้นะครับไปอัปเดตกับค่าเดิมนะฮะว่าค่าไหนมันน้อยกว่าเพราะฉะนั้นค่าที่น้อยกว่านะครับ ตรงนี้เป็น infinity เอาห้าเข้าไปแทน นะฮะ <coughs> ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นห้า โอเคนะครับ เอาค่าที่น้อยกว่าไปใช้จากนั้นครับพิจารณา i เป็นสาม นะดูว่า i เป็นสาม node สามไป node อื่นๆผ่านหนึ่งจะเป็นยังไง นะ node สามไป node หนึ่งอ่าห้าหน่วยนะครับถ้าไปตรงๆ node สามไป node สอง สองหน่วย node สามไป node สาม ศูนย์หน่วย node สามไป node สี่ สิบหน่วยแต่ถ้า node สามไป node หนึ่ง นะครับ node สามไป node หนึ่ง นะฮะ node สามไป node หนึ่งผ่านหนึ่ง นะครับห้าหน่วย นะฮะ node สามไป node สองผ่านหนึ่งครับ node สามไป node สองผ่านหนึ่งเพราะ node สามไป node หนึ่ง ห้าหน่วยไป node สองอีกสองหน่วยก็กลายเป็นเลขเจ็ดเลขเจ็ดนี้ก็มาครับ นะฮะ node สามไป node สามผ่านหนึ่ง นะ node สามไป node สามผ่านหนึ่งไปตรงนี้ห้าครับแล้วกลับมาอีกห้ากลายเป็นสิบ node สามไป node สี่ผ่านหนึ่งถ้าไปตรงๆสิบครับตรงนี้ครับไปตรงๆนะแต่ถ้าเกิดว่า node สามไป node สี่ผ่านหนึ่งไปตรงนี้ห้าลงมาอีกสามเป็นแปดก็เป็นค่านี้ครับ จากนั้นก็นำค่านี้ครับไปอัปเดตกับค่านี้ นะฮะเอาค่าที่น้อยกว่าไปใส่เพราะฉะนั้นตรงนี้จากสิบเปลี่ยนเป็นแปด ต่อมาพิจารณา node สี่ครับ node สี่ไป node อื่นๆผ่านหนึ่งครับ node สี่ ไป node หนึ่งเคยเป็นสามหน่วย นะฮะ node สี่นะครับไป node สองนะครับเคยไปไม่ได้ไป infinity เป็น infinity หน่วยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่า node สี่ไป node สองผ่านหนึ่งก็ไปอะไรครับไปตรงนี้สามไปนี้อีกสองเป็นห้าครับได้ค่านี้ นะฮะ node สี่ไป node สาม node สี่ไป node สามจริงๆสิบหน่วยครับนี่สิบหน่วยนะแต่ถ้า node สี่ไป node สามผ่านหนึ่งก็ใช้ทั้งหมดแปดหน่วยเพราะฉะนั้นกรณีนี้นะฮะจะพบว่าค่าที่ดีกว่าค่าที่น้อยกว่ามีสองค่าก็นำค่านี้ไปอัปเดตก็ได้ตัวนี้ขึ้นมา ฮะ ได้ค่านี้ขึ้นมานะฮะอันนี้เราพิจารณาว่าผ่าน node หนึ่ง จากนั้นครับนำเมทริกซ์ที่ได้มาพิจารณาต่อครับ k เป็นสอง นะฮะจากค่าเดิมเป็นแบบนี้ครับจากนั้นพิจารณาว่า k เป็นสองถ้าผ่าน node สองบ้างล่ะ นะฮะอันนี้ดูนะฮะถ้า k เป็นสองนะครับก็เป็นอย่างนี้ครับ นะจาก i ไป j นะฮะ i ไป j ผ่าน node สองครับ นะฮะ i ไป j ผ่าน node สองเป็นไงครับถ้า i ไป j ผ่าน node สองดูว่าค่าไหนดีที่สุด ค่าไหนดีที่สุดเอามาใส่ครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้นะครับ นะฮะ เปลี่ยนค่าเป็นสี่แล้ว นะฮะตรงนี้นะครับ นะเปลี่ยนค่าเป็นสี่ นะฮะค่าเปลี่ยนไปแล้วนะครับ node สี่นะครับไป node อื่นๆแต่ผ่าน k เป็นสอง นะฮะได้ค่าใหม่แบบนี้ครับ นะฮะ node สี่ไป node อื่นๆนะครับและให้ผ่าน node สองดูนะฮะ node สี่ไป node หนึ่ง node สี่ไป node หนึ่งเคยเป็นสามหน่วย นะฮะคราวนี้ถ้า node สี่ไป node หนึ่งผ่าน node สองเป็นไงครับ นะฮะลำบากแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นลองดูตรงนี้นะฮะ node สี่ไป node หนึ่ง นะครับ node สี่ไป node หนึ่งผ่าน node สอง นะ node สี่ถ้าเกิดว่า node สี่ไป node สอง นะฮะห้าหน่วยอันนี้เป็นห้าหน่วยนะฮะนะ node สี่ ไป node หนึ่งผ่าน node สองนะครับเคยเป็นแปดหน่วยนะฮะคราวนี้เราก็อัปเดตครับ นะ node สี่ไป node สามนะฮะ node สี่ไป node สามนะครับผ่าน <coughs> node หนึ่งตอนแรกผ่าน node หนึ่งเคยเป็นอะไรครับแปดหน่วยตอนนี้เปลี่ยนใหม่ครับ นะตรงนี้กลายเป็นเจ็ดหน่วยแล้วนะกลายเป็น node สี่ไป node สามผ่าน node สองนะคือเป็นไงครับอันนี้สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะเพราะฉะนั้นค่าที่อัปเดตไปก็จะเป็นค่าเจ็ด นะทำแบบนี้ไปจนครบครับ นะเปลี่ยน k เป็นสามนะฮะผ่าน node สามบ้างจาก node i เป็น node j ผ่าน node สามสร้างเมทริกซ์ใหม่ขึ้นมานะฮะสร้างเมทริกซ์ใหม่ขึ้นมาทำไปจนครบแล้วดูว่าคำตอบไหนดีที่สุดนี่คืออัลกอริทึม นะฮะนี่คืออัลกอริทึมของงานที่เราคิดออกมานะฮะเพื่อจะนำอัลกอริทึมนี้ไปเขียนเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ นะครับเดี๋ยวต้องดูตัวอย่างต่อไปครับ สมมุติว่าตัวอย่างนี้ครับนะจะใช้วิธีเดิมครับ จากโหนดหนึ่งมีโหนดทั้งหมดครับห้าโหนด โหนดทั้งหมดเชื่อมโยงกันด้วยกรณีนี้นะครับ เขียนเป็นเมทริกซ์ได้แบบนี้ครับ นะเมทริกซ์ตอนแรกครับ พิจารณาหนึ่งก่อนนะฮะหนึ่งก่อนนะครับ ได้อันนี้มานะครับ พอโหนดสองไปโหนดใดบ้าง เขียนเมทริกซ์นี้ออกมานะโหนดสามไปโหนดใดบ้างนะโหนดสามไปสองนะครับสามไปหนึ่ง ห้าหน่วยนะฮะสามไปสอง สองหน่วยสามไปสาม ศูนย์หน่วย สามไปสี่ สิบหน่วยสามไปห้าไม่มีเป็น infinity นะครับเขียนไปจนครบนะฮะเขียนไปจนครบได้แบบนี้ครับพอได้แบบนี้ปั๊บก็พิจารณาเริ่มต้นพิจารณา k เป็นหนึ่งหมายความว่าจากโหนด i ไปโหนด j ใดๆครับผ่านโหนดหนึ่งได้อะไรบ้างนะฮะมาแบบนี้เลยครับ อันนี้คือจากเมทริกซ์ดั้งเดิมนะฮะคราวนี้จากเมทริกซ์ดั้งเดิมเขียนครับ k เป็นหนึ่งนะ k เป็นหนึ่งจากโหนดหนึ่งไปโหนดหนึ่งนะครับโหนดหนึ่งไปโหนดหนึ่งเป็นศูนย์อยู่นะแต่พอโหนดหนึ่งไปโหนดหนึ่งนะครับผ่านโหนดหนึ่งหรือโหนดหนึ่งไปโหนดสองผ่านโหนดหนึ่ง k เป็นหนึ่งได้เมทริกซ์ใหม่มาแบบนี้ k เป็นสองได้แบบนี้ครับ k เป็นสามได้แบบนี้ k เป็นสี่ได้แบบนี้ k เป็นห้าได้แบบนี้ และเราก็ดูคำตอบที่ดีที่สุดนะครับ เริ่มต้นจาก i เท่ากับหนึ่งนะครับไปเรื่อยๆนะฮะนะฮะพิจารณาทีละโหนดไปเรื่อยๆนะฮะจนได้คำตอบที่ดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบที่ดีที่สุดก็คือนะฮะคำตอบที่เราปรับเมทริกซ์ไปเรื่อยๆอันนี้ก็จะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดของปัญหานี้ ลองดูไอเดียที่ผมพูดนะครับแล้วก็ลองคิดเองลองวาดรูปเองทีละส่วนแล้วดูว่าคำตอบที่ได้จะเป็นยังไงลองดูนะครับ